ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาคุยกัน ถึงเรื่องราวของพระมโหสถ เป็นนั้นว่าตอนที่แล้ว มาจบลงตอนที่เทวดาผู้รักษาเศวตฉัตรของพระราชา เห็นว่าพระราชาหลงผิด เนื่องด้วยอาศัยเจ้าเฒ่าสารพัดพิษสี่คน คิดช่อฉนทุจริต หวังจะทำลายบัณฑิตคนดีคือมโหสถ แล้วแกล้งลักของทั้งสี่อย่างเข้าไปของพระราชาไป ที่หลังก็ตั้งใจยันต้องการนางอมรมาเป็นภรรยา แต่ก็หลวงปู่ รู้สึกว่าจะสมน้ำหน้าที่นางอมรเทวีปัญญาของมโหสมโหสถนี้เป็นคนมีปัญญา เอาเจ้าเฒ่าสารพัดพิษที่มันไม่ได้คิดเห็นอกเห็นใจชาวบ้านชาวเมือง เอาแต่ความรู้สึกตัวว่าตัวดีอยู่เสมอ เอาไปจมหลุมขี้เส้นหนึ่งคืน แล้วเอาเกาขึ้นมาโกนหัวเอาอิฐถู เอาข้าวเปียกทาตัวเอานุ่นทา ใส่ห่อละเสือลำแพนไปถวายพระราชา ลูกหลานที่รัก คนเลวๆอย่างนี้ยังมีอยู่ในโลก คนที่ไม่มีความรู้สึกสำนึกตัว เลวแสนเลวแต่ก็เข้าใจว่าคนดียังมีอยู่ ที่จริยาอย่างนี้เขาบรรดาลูกหลานที่รักทุกคนจงอย่าสนใจ แต่ถ้าว่าหลวงปู่ก็อยากจะแนะนำลูกหลานว่าจำไว้คำว่าจำเนี่ยจำเพื่อละ ว่าการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันรู้สึกตัวว่าดีเนี่ยมันเป็นจริยาของคนเลว เพราะว่าคนใดก็ตามรู้สึกตัวดีเสมอพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนเลว ข้อนี้ก็อยากจะนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงพระนามว่าภูมิพลอดุลยเดช วันหนึ่งหลวงปู่เข้าไปเฝ้าพระองค์ ในพระที่นั่ง ดุสิตนะ จิตรดารโหฐาน พระองค์ทรงตรัสมาในตอนหนึ่ง ว่าเมื่อสมัยเด็กๆสมเด็จพระศรีนครินทร์ ทรงชมพระองค์ นั่นหมายความว่าถ้าขณะที่ทำดีนะท่านทรงชม ชมว่าเธอนี่ทำดีแล้วนะ แต่พร้อมกันนั้นก็ทรงชี้พระหัตถ์ ว่าถ้าดีแล้วอย่าทะนงตัวนะ อย่าลืมตัวนะ ถ้าลืมตัวเมื่อไรเธอจะชั่วมันนั้น พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตรัสว่า กระผมก็ไม่เคยลืมตัว คำว่าข้อนี้นะเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟัง ที่เกลียดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่แล้วก็ขออภัยด้วย คำว่าไม่ลืมตัวในวันนั้นก็สั่งสนทนากัน ในเรื่องของธรรมะจุดหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ไม่รู้ แต่ว่าหลวงปู่บอกว่าพระองค์รู้ดีแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าการสั่งสนทนากันในวันนั้นพระองค์ทรงมีความเข้าใจอย่างยิ่ง ความเข้าใจอย่างยิ่งนี่บางทีหลวงปู่มีความรู้สึกว่าพระองค์เข้าใจดีกว่าหลวงปู่ซะอีก และเมื่อความจริงมันเป็นอย่างนั้นหลวงปู่ก็ต้องตอบว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจดี แต่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าท่านไม่เข้าใจ เมื่อว่ากันมาว่ากันไปในที่สุดก็ต้องลงคำว่าเข้าใจ พระองค์จึงได้ทรงตรัสว่าผมเองไม่เคยประมาทในชีวิต ไม่เคยคิดว่าผมดี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าสมเด็จพระศรีนครินทร์ เคยเตือนไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆว่าอย่าลืมตัวนะอย่าทะนงตัวนะ วันนี้นะทำดีฉันชมว่าดี แต่วันหลังอย่าไปทำความชั่วกันทำความชั่วฉันลงโทษ นี่ท่านปกครองลูกของท่านดีมาก หมายความสร้างมัธ แนะนำสั่งสอนไม่ให้ลืมตัว และตรงกับคติถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสว่าอัตนาโจทยตานัง จงพยายามกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวเองเข้าไว้ ลูกหลานที่รัก ถ้าเราจะมองดูตัวถ้าเราต้องการเป็นคนดีแล้วก็อย่าไปชมตรงดี หาตรงชั่ว ว่าอะไรบ้างที่บิดามารดาสอนมาก็ดี ครูบาอาจารย์สอนมาก็ดี หรือตำรับตำราที่ดีเขาสอนไว้เรายังบกพร่องตรงไหน ที่ไหนดีก็ให้ดีไป ดีแล้วทรงความดีไว้เหมือนกับเกลือทรงความเค็ม เกลือจะอยู่กับส้มส้มเปรี้ยวเกลือก็เค็ม เกลือไปอยู่กับน้ำตาลน้ำตาลหวานเกลือก็เค็ม ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดสิ่งใดที่ดีทรงความดีเข้าไว้ แต่ว่าจุดไหนยังไม่ดีทำลายมันไปเสียไอ้ความไม่ดีเอาความดีเกิดขึ้นมาให้ได้ คืออธิบายธรรมะไปลูกหลานรำคาญ นี่ขยโยกขยเยกมาตั้งสิบนาทีแล้ว ต่อไปก็มาเล่าเรื่องราวของท่านมโหสถบัณฑิต ตามภาษิตโบราณนี่กล่าวว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เขาว่าอย่างนั้นนะ ลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะ แต่อย่าไปอย่าลืมว่าคนดีก็ถูกคนแกล้งเหมือนกัน ถ้าว่าเอิญมีใครเขาแกล้งขึ้นมาก็ขอลูกหลานทั้งหลายนึกถึงมโหสถ ว่ามโหสถนี่เป็นคนดีจริงๆนางอมรซึ่งเป็นภรรยาก็ตามก็จัดว่าเป็นคนดีเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นก็ดียังมีคนใจเปรต ไอ้เปรตเนี่ยมันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน และเลวกว่าสุรกาย มันมีกำลังใจคือความทรงตัวมันคล้ายๆกับสัตว์นรก ตัวเป็นคนใจเป็นเปรตที่เขาเรียกว่ามนุษย์เปโต มีความต้องการอย่างเดียวคือให้ฉันได้ เรื่องการจะให้ใครนั้นไม่มี มาตอนนี้ท่านเขียนไว้หัวเรื่องว่าเป็นคติเตือนใจ ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอถูกเทวดาขู่ ว่าถ้าไม่ไปตามคนที่มีความรู้คือมโหสถบัณฑิต มาแก้ปัญหาแล้วก็เราจะฟาดกระบาลท่านด้วยกระบองใหญ่อันนี้ แล้วก็ค้อนใหญ่ค้อนเหล็กใหญ่ลุกเป็นไฟโชน ต้องตีหัวให้แตกแหลกลานตายกันแน่แต่คราวนี้ ตอนนี้พระเจ้าวิเทหราชก็ใจเต้นตึกตึกตึก เมื่อกลัวไม่เต้นอย่างเดียวลูกหลานที่รักหน้าก็จะรัวซะด้วยทีหน้ามืดตาลาย เป็นนั้นว่าถึงเวลาเมื่อพระราชาถูกคุกคามเขาดังนั้น ก็เกิดมีความรู้สึกกลัวมรณะภัย ไอ้คำว่ามรณะภัยเนี่ยหมายภัยคือความตายมรณะเขาว่าตาย กลัวที่เทวดาสู้อะไรกันได้เนี่ยก็เล่นเอาค้อนแล้วก็มีไฟเสียด้วย แกเองก็ไม่ร้อนไอ้ค้อนก็เป็นค้อนเหล็ก แรงแรงก็มาก น้ำหนักมากแถมมันไฟลุกฟาดหัวแป๊บเดียวตายเลย เล่นแบบนี้และการที่เทวดาแกมาตีหัวแตกตายใครจะไปจับเทวดาเข้าคุกเข้าตารางมันก็เป็นไปไม่ได้อีก เป็นว่ากลัวความตายยิ่ง วันรุ่งขึ้นจึงได้เรียกอมาตย์ทั้งสี่มา อมาตย์สี่นายนะไม่ใช่ปุโรหิต ไอ้ปุโรหิตหรือหิต แก่หิตขี้เกลื่อนขี้กลากขี้เกาหิตเนี่ยไม่ไอ้สี่คนนะเป็นหิตพวกโรคหิต ปุโรหิตและโรคหิตนั้นไม่เกี่ยวเรียกอมาตย์อมาตย์นี่ก็ได้แก่ข้าราชการผู้รับใช้ เรียกมาสี่คน เรียกมาก็ทรงรับสั่งว่านี่เจ้าทั้งสี่ จงขึ้นรถไปคนละคัน แล้วจะไปเที่ยวหามโหสถบุตรชายของเราทั้งสี่ ทั้งสี่ด้านของตัวเมือง ไปกันคนละทิศนะ เนี่ยค้นหาลูกชายของเราพบ เมื่อพบแล้วรีบเชิญกลับมาโดยเร็ว ให้นั่งรถเกียรติยศอันสูงสุดนี่แหละรถที่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่รถกระบะ หรือไม่ใช่รถสองแถว ไม่ใช่รถสิบล้อ ไม่ใช่รถเก๋งเป็นราชรถ รถที่ประดับประดาสวยสดงามมีทองอร่ามมีเพชรประดับเป็นรถเกียรติยศใหญ่ ให้ไปเรียกบอกให้รีบๆไปนะอย่าช้านะ แต่แกขืนช้าฉันตายแน่ ถ้าแกไม่อยากให้ฉันตายแกรีบไปเร็วๆอำมาตย์สี่คนก็ตกใจว่าเอ๊ะ ยังไงเนี่ยไม่เห็นมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ๆก็จะมาตายกันเฉยๆแต่ขั้นจะตัดหันก็ไปถามทูลทวนถามถึงข้อความชัด เห็นพระมหากษัตริย์หน้านิ่วคิ้วขมวดเร่งรัดก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องวิ่งไป ต้องไปกัน ฝ่ายอำมาตย์สี่นายนั้นไม่ได้รับพระพระบรมราชโองการดังนั้น จึงรีบพากันค้นหามโหสถในที่ต่างๆ ความจริงค้นหามโหสถ น่าก็จะค้นยาก แต่ว่าเขารู้จักก็คงจะไม่ยากนัก อมาตย์คนหนึ่งไปทางด้าน ทางทิศทักษิณ ไปพอเหมาะพอดี เพราะว่านักปราชญ์คนนี้กำลังไปเป็นนายช่างหม้อที่นั่น พบมโหสถที่บ้าน ทักษิณนะเรียกว่าบ้านทักขินะยาวะมัจจคาม หมายความไอ้ทักขินะคือทักษิณทักษิณที่เบื้องขวาทางทิศใต้นั่นเอง มันหมายความหันหน้าไปทางทิศตะวันออกกลางแขนออกอุดรอยู่แขนซ้ายทักษิณอยู่แขนขวา มโหสถกำลังเดิน กำลังเดินไปขนดินเหนียวมาเพื่อจะเสร็จจะมาทำหม้อ เห็นตัวเนื้อตัวเลอะเทอะเปื้อนไปด้วยดินเหนียวดินเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่ง นั่งบนตั่งปั้นดินเหนียวทำเป็นปั้นปั้น แล้วก็บริโภคข้าวไม่มีกับกินข้าวจริงๆข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มีข้าวแท้ๆไม่มีกับ กินกันแบบสบายๆเราจะกินที่อย่างกินเพื่อทรงความเป็นอยู่ลูกหลานที่รัก อย่าไปจู้จี้เรื่องกับข้าว อย่าไปกินข้าวนอกบ้านเสียค่าบริการพิเศษ ราคาก็แพงไอ้ดีก็ไม่วิเศษวิโสอะไร มันก็มีรสตามต้องการเรากินข้าวที่บ้านของเราเนี่ยดีที่สุด ชอบเปรี้ยวก็กินส้มชอบเค็มก็กินเกลือหรือกินน้ำปลา ชอบหวานน้ำตาลใส่มันก็ไอ้แขกกัน ไม่ต้องไปดูเขาร้องรำทำเพลงมีดนตรี กว่าจะกินข้าวได้แต่ทีขับรถออกไปนอกบ้าน ไอ้เงินค่าน้ำมันค่าสึกหรอเครื่องยนต์มันก็มากกว่าราคาข้าว แล้วแถมไปกินข้าวราคาแพงโดยใช่เหตุ อย่างนี้เขาเรียกคนประมาท ไม่รู้จักค่าของเงิน เงินกว่าจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะมันหายาก แต่เงินเดือนเงินดาวเงินเดือนเงินบริการที่ได้มามากๆไม่รู้จักพอก็เพราะว่าไม่รู้จักในการใช้จ่าย ข้าวที่บ้านกินเข้าไปเวลาหนึ่งไม่เกินสิบบาท ไปกินข้าวตามสถานบริการเวลาหนึ่งก็ก็ตั้งพันสองพันที่ทั้งหมื่น นี่ถ้ากินข้าวที่บ้านไอ้เงินที่ได้มาเพียงเดือนละพันสองพันมันก็เหลือใช้เหลือสอย ที่ว่าไม่พอกินไม่พอใช้ก็เพราะไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้นั่นเอง เป็นอันว่ามโหสถกินข้าวไม่มีกับนะเห็นไหมเขากินได้ เออทำงานในบ้านช่างหม้อทำแบบสบายสบายใจสบายใจเป็นสุข คนมีปัญญานี่เขาไม่มีทุกข์หรอกเขาถือว่ากินเพื่ออยู่ มโหสถเห็นอมาตย์มาก็รู้ว่าจะมาหาตน จึงได้ดำริว่า เอ๊ะ นายนี่นี่เจ้าพวกนี้นี่มันจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่นะ นึกในใจว่าเอ๊ะ เจ้าผู้อมาตย์นี่มาหาเรานี่ จะมาดีหรือมาร้าย เอาจะมาร้ายหรือมาดีเมื่อเจอหน้าเขาแล้วมันต้องสู้กัน ถ้าเขามาร้ายเราตั้งใจจะพูดดี เราจะทำดีแต่ดีไม่ได้เราก็จะร้ายตอบ มันดีไม่ไหวแล้วมันต้องร้ายถ้าร้ายก็ต้องร้ายกันถึงที่สุด ปรับเดียวให้ถึงก็สิ้นลมปราณไปเลย ขั้นหมายเข้ามาถึงตัวผม ท่านมโหสถแล้ว จึงได้ถามว่า ท่านมโหสถแล้วนะพอเข้ามาถึง ท่านมโหสถจึงเหลียวไปแล้วก็ยิ้มให้นิดหนึ่ง แสดงว่าจำกันได้ จึงถามว่านี่ท่านอมาตย์ อมาตย์เนี่ยหมายตำแหน่งใหญ่นะ ท่านอมาตย์ท่านจะมาจับเราหรือว่าจะมารับเรา ขอถามจริงๆที่มากันนี่มากันหลายคนจะมารับหรือว่าจะมาจับเอาราชรถมาทำไม บรรดามาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็เรียนว่าพวกเรานะท่านท่านมหาบัณฑิต ไอ้การที่มาเนี่ยไม่ได้มาจับ พระ พระราชามีพระพระบรมราชโองการ ให้มารับคือเชิญท่านกลับเข้าสู่พระราชนิเวศ เพราะเวลานี้กำลังคิดถึงมากนั่งบน นี่นะไม่ได้มาคนเดียวนะไม่ได้มาสายเดียวนะไปด้วยกันสี่สายเนี่ย ใช้เอาแบบเอาเป็นเอาตายหน้านิ้วคิ้วขมวด ถึงกับตรงทรงตรัสว่าถ้าพวกแกไม่สามารถจะพบมโหสถได้ ไม่สามารถจะนำมาได้ห้ามกลับเข้ามาในเมือง นี่ถ้ามโหสถต้องไปกับฉันนะ ถ้าไม่ไปน่ากลัว ฉันอย่างเลวที่สุดก็ต้องถูกเนรเทศ หรือไม่เช่นนั้นวันนี้นะหัวขาดกันข้างหนึ่ง ไม่ใช่พระราชาขาดหัวฉันนะขาด คือไม่ใช่ขาดสองข้างแต่ขาดสองข้างขาดหัวฉันด้วยหัวพระราชาด้วย นี่ฉันบอกหัวขาดข้างหนึ่งก็คือหัวฉันนะไม่ใช่หัวของพระราชา ถ้ามโหสถได้ฟัง ก็รู้สึกสลดใจ ว่าเวลานี้พระราชาคงมีความเข้าใจ แต่ที่สลดใจก็เพราะว่าเจ้าอมาตย์เจ้าเฒ่าสารพัดพิษสี่คน มันเจ้าเจ้าเล่ห์ทำให้ราพระราชาไม่สบายใจ มโหสถแต่ว่าก่อนที่จะปรับไปก็ถามก่อน ว่าพระองค์มีพระบรมราชโองการให้กลับให้กลับไปทำไม จะเอาเราเข้าตารางหรือว่าจะเอาเราเข้าไปฆ่า ท่านอมาตย์จึงได้ตอบว่าท่านบัณฑิต มาเข้าตารางก็ไม่เข้านะฆ่าก็ไม่ฆ่า ข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟัง ตามที่มีพระบรมราชโองการใช้ข้าพเจ้ามาเชิญ คือการที่มาเชิญครั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนวันหนึ่ง เทวดาผู้สิงอยู่ณเศวตฉัตร ได้ถามปัญหาพระราชาสี่ข้อ พระราชาไม่สามารถจะแก้ได้ ก็ผลัดให้ไปถามบัณฑิตทั้งสี่ในวันรุ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นก็แก้ไม่ได้จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ข้าพเจ้ามาเชิญท่านกลับไปเพราะเหตุนี้ และขอให้กลับไปโดยเร็วด้วยนะ เวลานี้ไม่ไหวแล้วตูดร้อนเป็นไฟนั่งไม่ลงเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป เจอหน้าใครก็หน้านิ่วคิ้วขมวด หมายความทรงกลุ้มพระทัยมาก มโหสถได้ฟังแล้วก็รู้สึกยิ้มในใจ ดีใจที่ได้กลับบ้านเดิม แล้วก็ต้องการจะพบนางอมรก็ไปโทษผัวหนุ่มเมียสาวนี่ลูกหลานที่รักก็ต้องคิดถึงกัน ถึงผัวแก่เมียแก่เขาก็คิดถึงกันคนที่รักกันอยู่เขาก็มีความห่วงใย เออจึงเข้าไปลาในช่างหม้อเจ้าของบ้าน แล้วขึ้นนั่งบนรถทั้งทั้งที่ตัวเปื้อนดินเหนียวเข้าสู่พระนคร แม้ตอนนี้เหมือนกับตัวการ์ตูน รถสวยงามอร่ามประดับไปด้วยทองคำและแก้วมณี แต่ว่าคนที่นั่งบนรถนี้เปื้อนตัวเปื้อนเปรอะไปด้วยดินเหนียวดินเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่งนะก็รู้ทำงานด้วยดินนี่นะ เข้าไปสู่พระนครบรรดาหมาดเข้าไปกราบทูลกับราชาเมื่อไปถึงแล้วนะ เมื่อเข้าไปถึงในเมืองแล้วอมาตย์ก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าได้พามโหสถเข้ามาเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระราชบัญชาว่า เจ้าจงไปพามโหเจ้าไปพบมโหสถที่ไหน บรรดามาที่ไปก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้า ไปพบมโหสถกำลังทำหม้อขายเลี้ยงชีพอยู่ที่บ้านในช่างหม้อ ตำบลทักแกทักษิณยวมัชคาม พอข้าพระพุทธเจ้าไปพบ บอกว่าพระองค์รับสั่งให้เข้าเฝ้า ทั้งทั้งที่ตัวเปื้อนดินเปรอะปลาอยู่แบบนั้น เธอก็รีบไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเนื้อเตือเนื้อตัวเปื้อนไปด้วยดิน ทั้งดินเหนียวและดินไม่เหนียวขึ้นรถมากับข้าพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวพระเจ้าค่ะ เพราะว่ามีความห่วงพระองค์มาก แสดงที่มีความจงรักภักดีอย่างที่สุด จะมีมนุษย์คนใดที่มีความหวังดีแก่พระองค์ยิ่งไปกว่ามโหสถข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าไม่มี อมาตย์นี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันแหมลิ้นทองคำนะ คนอย่างนี้พูดเป็นเงินเป็นทองดีไม่ดีพระราชาควักแป๊บเข้ามาหมื่นสองหมื่นสบาย ดีกว่าเงินเดือนเสียอีก พระราชาเมื่อได้ทรงสดับแล้วก็ทรงดำริว่า หากมโหสถจะเป็นศัตรูกับเรา เธอก็คงไม่ทำตนเธอก็ต้องทำตนเป็นคนยิ่งใหญ่ เห็นไหม ก็การไปเรียกมานี่ต้องไม่มาถ้าจะเป็นขบฏกันนี่จะเป็นคนใหญ่คนโตจริงๆมาอะไรพระราชาสั่งปั๊บรีบมาเลยมันใช้ไม่ได้นี่พระองค์คิดนะ เธอก็ต้องทำตนเป็นคนใหญ่คนโตไปหาสมัครพรรคพวก หวังจะริดรอนอำนาจเรา หรือไม่อย่างไรก็ยึดอำนาจ คงไม่ทำตนที่ยังเป็นอยู่ในปัจจุบันคือหมายความว่าออกไปจากบ้านแล้วแทนที่จะไปสะสมรวบรวมสมัครพรรคพวกเอามายึดอำนาจ กลับไปเป็นลูกจ้างในทางหม้ออย่างเช่นนั้น เราเชื่อแน่แล้วว่ามโหสถไม่ได้เป็นศัตรูกับเรา ครั้นทรงดำริดังนั้นแล้วจึงได้ทรงรับสั่งแก่อมาตย์ผู้นั้นว่าเจ้าจงกลับไปบอกมโหสถบุตรของเรา ให้กลับไปบ้านเสียก่อนไปอาบน้ำมาให้ดี กิจธุระที่พ่อต้องการจะทราบนี้ยังพอมีเวลา ขอให้พ่อมโหสถไปอาบน้ำอาบท่าแต่งกายตามศักดิ์ศรีที่เรามอบให้ เสร็จแล้วจึงมาหาเรา แต่ก็อย่าลืมเตือนนะบอกมาหาเร็วๆหน่อยนะ ดีไม่ดีมีเมียสาวแล้วก็สวยจะไปจูจีจูจีก็ซะนานเกินไป มันจะไม่ทันใจฉันแต่ว่าฉันให้โอกาสให้ลูกชายของฉันไปอาบน้ำเสียก่อนแต่งตัวให้สวย ไอ้เครื่องยศถาบรรดาศักดิ์เครื่องประดับมีเท่าไรวันนี้ว่ามาให้เต็มที่ เพราะไม่เห็นลูกมโหสถมาหลายวันคิดถึงเต็มที่ ความจริงพระราชาท่านก็ไม่เลว แน่เหมือนกัน คำว่าพวกดีเป็นสีแก่ตัวผู้ชั่วแย่เหมือนกัน เมื่อมาได้รับพระราชบัญชาอย่างนั้นแล้วจึงกลับไปบอกมโหสถ ตามที่ทรงสั่งมา เมื่อมโหสถกลับไปบ้านไปพบนางอมร กำลังคอยต้อนรับอยู่ ก็ได้นางจึงได้เล่าความเป็นไปของตนให้นาง ของตนอ๋อไม่ใช่มโหสถที่นะ มโหสถก็เล่าความที่ตัวเองนะไปเป็นลูกจ้างของนายช่างหม้อล่อกันเลอะเทอะเล่าให้ฟังทุกประการ แล้วก็ขอตัวไปอาบน้ำ แต่งกายประดับเครื่องยศเต็มที่ตามตำแหน่งของตน เสร็จแล้วก็รีบจรดลมาเฝ้าพระราชา ถวายบังคมณที่ นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราช ยังได้ทรงตรัสปฏิสันถานกับมโหสถพอสมควร แล้วจึงตรัสเพื่อจะทดลองมโหสถแน่มีอีกนะ นี่ใจดีแล้วเทวดาเขาบอกมโหสถแก้ปัญหาได้ พอรู้ว่ามโหสถมาคิดเออ หมดเรื่องกันทีกูไม่ตายในคราวนี้ ใช้จะมีแรงมีปัญญาต่อสู้ อยากจะลองใจมโหสถ ที่นี่กล่าวว่านี่คนบางพวก ไม่ทำความชั่ว ก็เพราะเห็นว่าตนเองสมบูรณ์ไปด้วยอิสริยยศ บางพวกไม่ทำความชั่ว เพราะเกรงเกรงว่าตนเองจะถูกเตะเตียน แน่มีปัญหานะตอนนี้มีปัญญาใจดีเขาแล้วนี่ คิดว่าไม่ตายจะมีปัญญาเนี่ย นี่บางพวกพวกเกรงเจ้านาย ไม่ทำชั่วเพราะเกรงเจ้านายที่ให้ยศตนจะถูกติเตียนไปด้วย แต่เจ้าเป็นผู้มีความสามารถ มีความคิดปลอดโปร่ง ถ้าเจ้าจะหวังครองราชสมบัติก็ได้ เหตุใดเจ้าจึงไม่ชิงราชสมบัติของเราแน่ ทำไม ฮะ เอาไหมเขาบอกเหตุใดจึงไม่ชิง ไม่ชิงราชสมบัติของเรา ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่เราแม่ปัญหา ย้อนสักนิดดีไหม ขอย้อนสักหน่อยนะให้ปัญหานี่น่าฟัง ท่านถามว่าบางคนบางพวกไม่ทำความชั่ว เพราะเห็นว่าตนเองเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้ยศได้ศักดิ์ บางพวกไม่ทำความชั่วเพราะเกรงตนเองจะถูกติจะถูกติเตียนนะ จำให้ดีนะ แล้วก็เพราะเกรงว่าเจ้านายที่ให้ยศตนจะถูกติเตียนไปด้วย แต่ว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่มีความสามารถเป็นพิเศษ มีความคิดปลอดโปร่ง ถ้าเจ้าหวังจะครองราชสมบัติก็ได้ เหตุใดเจ้าจึงไม่คิดกบฏทรยศหวังจะชิงราชสมบัติจากเรา ทำไมแล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับเรา เจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใด จึงได้ทำตนแบบนี้อรบรรดาลูกหลานที่รัก จะว่ากันไปมันก็หมดเวลาเสียแล้วนี่ต้องขาขอลาก่อน ถ้าลูกหลานยังไม่ ยังไม่เบื่อในการฟังฟังงวดหน้าต่อไปสำหรับนี้ขอลาแล้ว ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี